พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับการศึกษาด้านการทหารและการบิน พระองค์คือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงรอบรู้ศาสตร์แห่งการรบและการบินอย่างบริบูรณ์เต็มเปี่ยม ทรงตั้งพระราชปณิธานมุ่งมั่น ที่จะศึกษาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติอย่างเต็มที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จากพระราชดำรัสตอนที่จะทรงไปศึกษาและขอให้ประชาชนเป็นกำลังใจ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าทราบตระหนักว่า ข้าพเจ้ามีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อประเทศชาติอย่างสูง และการปฏิบัติราชการแผ่นดินนั้นเป็นภาระสำคัญใหญ่ยิ่งที่ต้องอาศัยทั้งสติปัญญาและความรู้ความสามารถอย่างพร้อมมูล ข้าพเจ้าจะต้องเพียรพยายามศึกษาและปฏิบัติฝึกฝนตนเองต่อไปอีกอย่างมาก เพื่อให้สามารถเหมาะสมกับหน้าที่ตามที่ทุกคนมุ่งหวัง ในโอกาสอันพิเศษนี้จึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายได้เป็นกำลังใจสนับสนุนข้าพเจ้า และได้ตั้งความปรารถนาร่วมกันกับข้าพเจ้าที่จะมุ่งมั่นประกอบกรณียกิจด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงและด้วยความสุจริตยุติธรรม เพื่อยังความเจริญมั่นคงและความร่มเย็นเป็นผาสุกให้บังเกิดแก่ชาติประเทศและประชาชนยั่งยืนสืบไป ความปลอดภัยของประเทศชาติและประชาชนอยู่ในพระราชหฤทัยเสมอมา พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยด้านการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และทรงมีพระปรีชาสามารถเป็นที่ประจักษ์ชัด ดังเช่น ในปีพุทธศักราช 2512 พระองค์ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงร่วมการฝึกทักษิณ 12 ของกองทัพเรือ โดยทรงชุดฝึกทหารนาวิกโยธินประทับบนยานสะเทินน้ำสะเทินบก LVTC หมายเลข 101 เสด็จพระราชดำเนินนำทหารนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกเป็นพระองค์แรก ณ หาดบ้านทอน จังหวัดนราธิวาส หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมิลฟิลด์ประเทศอังกฤษ ทรงเข้ารับการศึกษาระดับเตรียมทหารจากโรงเรียนคิงส์เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ในพุทธศักราช 2513 ถึง 2514 จากนั้นพุทธศักราช 2515 ถึง 2519 ทรงเข้ารับการศึกษาระดับอุดมศึกษา และทรงได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต การศึกษาด้านการทหาร มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งวิทยาลัยการทหารดันทรูนได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์จัดการศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และอักษรศาสตร์ขึ้นที่วิทยาลัย พระองค์ทรงพระวิริยะอุตสาหะในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในด้านวิทยาการการบิน กล่าวคือ เดือนมกราคมถึงตุลาคม พุทธศักราช 2519 ทรงเข้ารับการฝึกเพิ่มเติม และทรงศึกษางานด้านการทหารในประเทศออสเตรเลีย หลักสูตรการทำลายและยุทธวิธีรบนอกแบบ หลักสูตรต้นหนชั้นสูง หลักสูตรการลาดตระเวนและต้นหนชั้นสูง หลักสูตรส่งทางอากาศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย เมื่อพุทธศักราช 2520 ถึง 2521 ทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 56 พุทธศักราช 2522 และ 2523 ทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรส่งทางอากาศ และหลักสูตรผู้ควบคุมการโดดร่ม ณ ศูนย์ฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ค่ายกรมหลวงชุมพร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ทรงเข้ารับการฝึกตามโครงการช่วยเหลือทางทหาร กองทัพบกสหรัฐอเมริกา รวม 6 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรอาวุธประจำกายและเครื่องยิงลูกระเบิด หลักสูตรการปฏิบัติการพิเศษ หลักสูตรการต่อต้านการก่อการร้าย หลักสูตรการสงครามแบบกองโจร หลักสูตรการฝึกการดำรงชีพ และหลักสูตรส่งทางอากาศ ทางบก และทางทะเล พุทธศักราช 2533 ทรงเข้ารับการศึกษา ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักร ยิ่งกว่านั้น ด้วยการสนพระราชหฤทัยด้านอากาศยานและการบินมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จึงทรงทุ่มเทฝึกการบินเครื่องบินแบบต่างๆ ในพุทธศักราช 2522 ถึง 2523 ทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ UH-1H เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม พุทธศักราช 2523 ทรงเข้าศึกษาหลักสูตรการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ UH-1H1N จำนวนชั่วโมงบิน 249.56 ชั่วโมง เดือนกันยายนถึงตุลาคม พุทธศักราช 2523 ทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีติดอาวุธแบบ UH-1H ของกองทัพบกไทย จำนวนชั่วโมงบิน 54.50 ชั่วโมง จากนั้นเมื่อพุทธศักราช 2523 ถึง 2524 ทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินเครื่องบินปีกติดลำตัวแบบ Marchetti SF 260 MT จำนวนชั่วโมงบิน 172.20 ชั่วโมง และทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินเครื่องบินปีกติดลำตัวแบบเซสนา T37 รวมจำนวนชั่วโมงบิน 240 ชั่วโมง และทรงผ่านการฝึกบินด้วยเครื่องบินไอพ่นแบบ T33 พุทธศักราช 2525 ถึง 2526 ทรงฝึกบินหลักสูตรการบินขับไล่พื้นฐาน และหลักสูตรการบินขับไล่ขั้นสูง แบบ F5EF ณ ฐานทัพอากาศวิลเลียมส์ มลรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงมีชั่วโมงบินเฉพาะสำหรับเครื่องบินแบบ F5 มากกว่า 2,000 ชั่วโมง ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกในพระบรมราชจักรีวงศ์ พระองค์ทรงมีพระปรีชาชาญในวิทยาการด้านการบิน ทรงรอบรู้เทคนิคสมัยใหม่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เคยทรงเข้าร่วมการแข่งขันการใช้อาวุธทางอากาศ ณ สนามฝึกบินใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และทรงชนะเลิศการแข่งขันเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2530 วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินเครื่องบินขับไล่แบบ F5EF ทรงสอนนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศ ทั้งภาควิชาการและการฝึกบิน ต่อมาในปี 2547 ทรงเริ่มฝึกการบินเครื่องบินลำเลียง เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญนำไปสู่การบินเครื่องบินพาณิชย์ ทรงฝึกบินด้วยเทคนิคและสถานการณ์จำลองแบบต่างๆ เพื่อสะสมพระประสบการณ์ด้านการบิน ทรงใช้เวลาเพียง 2 ปี ก็ทรงสามารถทำการบินเครื่องบินโบอิ้ง 374-100 ในตำแหน่งนักบินที่ 1 เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในภารกิจต่างๆ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยราษฎร จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทรงทำการบินเครื่องบินพระราชพาหนะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เอง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยไม่หวั่นต่อภยันตราย ทรงใช้ความเชี่ยวชาญและพระประสบการณ์เสริมสร้างความมั่นคงด้านการทหารและเพื่อความสงบสุขของประชาชนชาวไทย พระองค์ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะที่จะไปศึกษาเล่าเรียนด้านการทหารทุกประเภท แม้จะยากลำบากสักเพียงใดในห้วงของการศึกษาณต่างแดน พระองค์ก็มิได้ทรงย่อท้อ ทรงมีพระอัจฉริยภาพในศาสตร์แห่งการทหารและการบินอย่างสูงยิ่ง ทรงเป็นปราชญ์แห่งยุทธวิธีชั้นสูง เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบรมราชบุพการีอย่างบริบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงรวบรวมตำราการวางแผนการรบของบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สมเด็จพระสุริโยไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งล้วนแต่เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ไม่มีชาติใดในโลกเสมอเหมือน นั่นคือตำราพิชัยสงครามที่ดีที่สุดในโลก ประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติใดเลย และไม่เคยมีชนชาติใดมาเป็นพระมหากษัตริย์ในแผ่นดินไทยแม้แต่คนเดียว ประเทศไทยผ่านวิกฤตสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และสงครามเย็น สงครามคอมมิวนิสต์ เพราะพระราชปรีชาญาณแห่งพระมหากษัตริย์โดยแท้ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงศึกษาตำราพิชัยสงคราม และศาสตร์แห่งยุทธวิธีในพระมหาบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า และพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ผนวกกับวิทยาการแห่งการทหารและการบินที่พระองค์ทรงศึกษาอย่างลึกซึ้ง พระวีรภาพในพระองค์จึงเปรียบประดุจคัมภีร์แห่งพิชัยสงคราม ศาสตร์แห่งชัยชนะชั้นสูง วันนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่า สายพระโลหิตแห่งมหาวีรกษัตริยาธิราชเจ้า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นปราชญ์แห่งวิทยาการการทหารและการบิน ผู้พร้อมจะปกป้องผืนแผ่นดินตามรอยพระบาทพระบรมราชบุพการีนั้น ได้สืบสานอยู่ในพระองค์ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 อย่างเต็มเปี่ยมด้วยพระราชญาณทัศน์ พระอัจฉริยภาพ พระราชหฤทัยที่มุ่งมั่น สองพระหัตถ์ที่เข้มแข็งแห่งพระองค์จะปกปักรักษาผืนแผ่นดินและพระสกนิกรให้ปลอดภัยเสมอ พระมหาเอกราชาที่ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว